ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออัปเดตงานของสี่สาว BLACKPINK กันก่อนค่ะ มีแฟนๆอินเตอร์เจอสี่สาวได้อยู่ใน New Ad นะคะ โฆษณาตัวใหม่กับศิลปินอื่นๆใน Spotify ด้วย ซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงนะคะว่าค่อนข้างแปลกใจนิดนึงที่หนูตะลิสได้ใส่เป็นกระโปรงชุดเดรสด้วยนะคะทุกคน ซึ่งพอดูไปดูมามันก็ละม้ายคล้ายกับชุดของซิลีนเลยนะคะ แต่ว่าชุดของซิลีนมันเป็นเดรสยาวไงไม่ใช่เดรสสั้น ก็ไม่รู้ว่าจะมีการหั่นชุดจริงออกไปไหมนะ เพราะได้ยินมาว่าสไตลิสต์ของ YG ก็หั่นชุดเก่งกันเหลือเกิน ก็อาจจะเป็นชุดเดียวกันก็ได้นะคะ อันนี้เดาๆเอา แต่ใดๆค่ะแม้จะใส่เดรสสั้นดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงยังไง ลูกสาวก็ยังคงคอนเซปต์การนั่งตรงกลางวงแบบเท่ๆแมนๆ cool ๆอยู่เลยนะคะสำหรับน้องลิซ่านะ มาต่อกันที่The Movie รอบปฐมทัศน์ที่เกาหลีรอบแรกมาแล้วนะคะ ก็คือจะฉายในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ส่วนจะเปิดขายตั๋วทั่วโลกเนี่ยเห็นบอกว่าจะเริ่ม 30 มิถุนายนนี้เลยนะคะ ก็คือ YG รีบมากเพราะหนังเข้าโรงตั้งเดือนสิงหาคม แต่ว่าขายตั๋วสิ้นเดือนนี้เลยนะคะทำมีการมาขิงบอกเหล่าบิงคือด้วยนะว่า The Movie จะสร้างประสบการณ์เสมือนเราไปนั่งอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตจริงๆ ของสี่สาว BLACKPINK เลยแหละ โดยมีการปรับเปลี่ยนเวทีใหม่ แล้วก็ใส่เพลงจากคอนเสิร์ต The Show แล้วก็ In Your Area ในปี 2018 เข้าไป ซึ่งแน่นอนว่านี่จะเป็นซีนพิเศษของสมาชิกแต่ละคนและไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงใครรอชมรอซื้อตั๋วอยู่ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารสถานการณ์ในประเทศไทยเรื่อยๆนะคะ เพราะเราก็ไม่ทราบว่าเราจะได้ดูสี่สาวในโรงภาพยนตร์ไหมตอนนี้ เพราะว่าโรงหนังก็ยังคงปิดอยู่เลย แต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันอีกทีนึงค่ะ